ครับผมในวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอธิบายต่อจากหัวข้อที่แล้วที่อยู่ในหัวข้อการจอยนะครับที่อธิบายว่าการจอยคืออะไรนะครับซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะมีตัวอย่างมา สอนกันอยู่สองตัวนะครับก็คือ inner join และ full join นะครับผม inner ก็คือภายในภายในก็คือ สิ่งที่เหมือนกันจากทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับที่ได้กล่าวไว้ของ วิดีโอตัวที่แล้วนะครับผมส่วน full join ก็คือตามตัวเลย full เอามาทั้งหมด ของใครมีเท่าไหร่ของขวามีเท่าไหร่เอามาให้หมดซ้ายมีเท่าไหร่ขวามีเท่าไหร่จับรวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างของตารางจังหวัด ละกันนะครับจังหวัดกับภูมิภาคนะครับผม เราต้องการจะ ดึงข้อมูลจังหวัด ที่อยู่ใน ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ โดยที่เราจะเอาชื่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นนะเข้ามาใส่ด้วย นะครับ แล้วก็ select star from province นะครับ แล้วเราก็ join ไปที่ตาราง geography ครับ แล้วก็กำหนด field ที่เราจะให้มัน เป็น field เชื่อมถึงกันนะครับที่ระบุว่า field ไหนมันผูกกัน geography ไอ ดี เท่ากับ geography ไอ ดี ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะครับก็คือตาราง จังหวัด จอยกันกับตาราง ภูมิภาค on ก็คือเงื่อนไขที่กำหนดมานะครับว่า ไอ ดี ที่เอามาเทียบกันก็คือ geography ไอ ดี ที่อยู่ในตารางจังหวัด และ ไอ ดี ที่อยู่ในตารางภูมิภาคนะครับผม แล้วก็มาใส่เงื่อนไขก็คือภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จากตาราง province ไม่ใช่ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไอ ดี ไอ ดี เท่าไหร่ ไอ ดี สามนะครับ นี่ field ทั้งหมดก็จะออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะมีของตารางจังหวัดและตาราง ภูมิภาคนะครับผมที่ออกมา นี่ก็จะออกมาก็คือตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาจนถึงจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็มีของตาราง ภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็นี่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการจะดึงข้อมูลจากทั้งสองตาราง โดยอิงจากตารางใดตารางหนึ่งเป็นตารางหลักนะครับผม ก็ข้อมูลที่ออกมาก็จะมาจากทั้งสองตารางนะครับ ก็คือตารางของจังหวัดและตารางภูมิภาคนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะดึงข้อมูลจังหวัดแล้วก็ภูมิภาคของจังหวัดนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนตอนที่เราดูแค่จากตารางมันนะมันมาแค่ ไอ ดี แบบนี้ แต่เราต้องการจะเอา field ข้อมูลชื่อมาด้วย แล้วก็จอยเข้ามาเลยนะครับผม ก็ใช้วิธีนี้ ส่วนนี้ก็คือเป็น inner join นะครับผม แล้ว full join ใช้ยังไง full join ก็ไม่ต้องกำหนดเงื่อนไขแค่นั้นเองครับ join แบบเดิม ลบ on ออก แค่นั้น ไม่ต้องเทียบเงื่อนไขอะไร แล้วเรามาลองดูตัว query ของเราว่าข้อมูลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ อันนี้คือ full join นะครับ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด สังเกตตรงที่ record จะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด record นะครับผม ตามนี้เลย จากเมื่อกี้มี ยี่สิบ ตอนนี้มี เจ็ดสิบเจ็ด ทั้งทั้งที่เราใส่เงื่อนไขไปว่าเราต้องการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้น แต่ข้อมูลที่ออกมาก็คือเป็นภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จริง แต่ว่าทุกจังหวัดเป็นภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกมาแค่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามที่เรากำหนด ไอ ดี ออกมา แต่เราไม่ได้กำหนดเงื่อนไขว่าตารางจังหวัดกับตารางภูมิภาคเราจะเชื่อมกันด้วย ไอ ดี อะไร มันก็เลยเอามาทั้งหมดเลยจังหวัดมีเท่าไหร่เอามา ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามเงื่อนไขก็เอามา แล้วมันก็ยัดภูมิภาคนั้นนะเข้าไปใส่ในทุกจังหวัด เข้าไปใส่ทุกจังหวัด ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นตามที่เห็นนี้เลยนะครับ กรุงเทพก็อยู่ภาคอีสานนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ เราก็จะต้องใช้เป็น inner join ก็คือการใช้ on แบบนี้ โดยกำหนดว่า geography ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี จากตาราง geography นะครับผม ตามนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมาแค่ ยี่สิบ จังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งไม่ใส่ยาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม เราจะใช้เป็น keyword using ตัวนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ตามด้วย field ที่เราจะมากำหนดนะครับ แต่เงื่อนไขของการใช้ using ก็คือ field ทั้งสองตารางก็คือตาราง province กับตาราง geography จะต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ geography นี่จะต้องเป็นชื่อเดียวกันยกตัวอย่างแบบนี้นะครับผม แต่ทีนี้ก็คือชื่อมันไม่เหมือนกัน เพราะมันหาคอลัมน์นี้ไม่เจอนะครับ นี่จากตาราง province มี แต่ว่าจากตาราง geography ไม่มีนะครับ เพราะว่าตารางนี้ใช้เป็น ไอ ดี เฉยๆ วิธีนี้จะสั้นกว่านะครับ แต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะในกรณีที่เราตั้งชื่อเหมือนกันทั้งสองตารางนะครับผม ตารางนี้ก็ใช้ชื่อ geography ตารางนี้ก็ใช้ชื่อ geography นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับ inner join กับ full join ก็มีเท่านี้นะครับ โดยหลักๆที่ใช้กันส่วนมากก็จะเป็น inner join ซะส่วนใหญ่ ส่วน full join ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับผม จะใช้ในกรณีที่แบบดึงข้อมูลออกมาเฉยๆ ไม่ต้องการอะไร ไม่มี where ดึงมาเฉยๆ ออกมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแบบนี้นะครับ นี่ออกมา สี่ร้อยหกสิบสอง record กรุงเทพมหานครอยู่ทั้งหมด หก ภาคนะครับผม ก็จะออกมาตามนี้เลย ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะใช้ inner join เน้นเป็นตัวหลักเลยนะครับ ในการ query ข้อมูล อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ inner join และ full join นะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ